ทำนายหน้า TikTok มาพักหนึ่งแล้ว แต่ยังขายไม่ได้เลยครับโค้ชโค้ชบีบอกเลยนะครับ ถ้าคุณมีอาการอย่างนี้อยู่นะครับโค้ชบีให้คุณกลับไปเช็คแบบนี้นะครับ เช็คข้อแรกนะครับ ช่องของคุณมีกลุ่มเป้าหมายที่ชัดเจนหรือเปล่า ถ้าช่องของคุณยังสเปะสปะหยิบสินค้าอันนู้นมารีวิว สินค้าอันนี้มารีวิวไปเรื่อยๆ ปนไปปนมา ไม่จัดหมวดหมู่ช่องคุณให้ชัดเจนแบบนี้นะครับ มีโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ช่องคุณจะไม่ปังที่คุณจะขายไม่ได้ครับ ถ้าคุณอยากขายหนังสือ ช่องคุณเกี่ยวกับการขายหนังสือ คุณก็รีวิวหนังสือไปเลยครับ ถ้าช่องคุณรีวิวเกี่ยวกับความงามของใช้ส่วนตัว คุณก็รีวิวทำช่องให้คุณเป็นแนวนั้นไปเลยครับ แบบนี้มีโอกาสที่คนจะติดตาม หรือคนจะดูคลิปมากกว่าครับ อันที่สองที่คุณต้องไปเช็คนะครับ คือคุณเลือกสินค้าไม่เป็นครับ คนส่วนใหญ่เวลาเลือกสินค้า เลือกแต่สินค้าที่มีค่าคอมมิชชั่นสูงๆ เพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยมีรายได้จากค่าคอมสูงๆ เยอะๆ ไม่ผิดครับ แต่ไม่ใช่วิธีการที่ดีที่สุด วิธีการที่ดีที่สุดคือ คุณต้องรู้จักดูสินค้า ดูคะแนนร้านค้า ดูคะแนนสินค้า ประกอบการดึงสินค้าด้วย ถ้าคุณมัวแต่เลือกค่าคอมสูงๆ แต่ราคาสินค้าสูงลิ่วเลย โอกาสขายคุณก็น้อย แต่ถ้าเกิดคุณเลือกค่าคอมสูงด้วย และมีคะแนนรีวิวสินค้าดี คะแนนร้านค้าก็ดี มีโอกาสที่คุณจะขายได้มากทีเดียว และข้อที่ สาม ที่คุณต้องไปเช็คเลยนะครับ คือทำคลิปแบบง่อยๆ ขอโทษนะ ที่อาจจะพูดแรงไปหน่อย แต่นายหน้า TikTok ส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้นจริง ๆ ครับ คือทำคลิปง่อยๆครับ ไม่ action อะไรเลยครับ เอารูปเข้ามาครับ แล้วก็มาทำภาพสไลด์เฉยๆ ใส่ตัวหนังสือนะครับ หรือบางคนหนักกว่านั้นครับ เล่นใช้ระบบการสร้างคลิป auto ที่ TikTok มันมีให้ มันดูง่ายครับ แต่คุณทำไปก็ไม่ได้ผลอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้นนะครับ คลิปง่อยๆ เลิกทำซะ เพราะยิ่งคุณทำ เอ ไอ ก็จะยิ่งเรียนรู้ว่าคอนเทนต์คุณไม่ดี พอคุณโพสต์ไปก็ไม่มีคนดูคลิปที่ หนึ่ง ไม่มีคนดูคลิปที่ สองทำแบบเดิมอีกโพสต์ไปก็ไม่มีคนดูอีก เอ ไอ ก็จะเริ่มไม่ค่อยนำส่งคลิปให้คุณแล้วครับ เพราะรู้ว่าไอ้ช่องเนี้ยโพสต์กี่ทีก็ไม่มีคนดูไม่มีคนดู การที่คุณจะหลุดออกจากการอ่านหรือความเข้าใจของ เอ ไอ เนี่ยคุณก็ยากขึ้นทุกครั้งครับ เพราะฉะนั้นนะครับเลิกทำคลิปง่อยๆซะแล้วเปลี่ยนไปรีวิวสินค้าแบบจริง ๆ ที่ออกจาก inner ของคุณจริง ๆ การรีวิวสินค้าจริงๆเนี่ยคุณไม่จำเป็นต้องออกกล้องเสมอไปนะครับ หลายคนลูกศิษย์โค้ชบีขายของเป็นนายหน้า TikTok ไม่ต้องออกกล้องเลย แต่สร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนได้ก็มีมาแล้วครับ ถ้าคุณอยากได้เทคนิคในการขายของบน TikTok อยากได้เทคนิคในการเป็นนายหน้า TikTok แบบยอดขายหลักแสนต่อเดือน แนะนำให้มาเรียนกับโค้ชบีนะครับ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ กดติดตามกดหัวใจกด save โพสให้กับคลิปของโค้ชบีด้วยนะครับเผื่อว่าเวลามีคลิปอะไรใหม่ๆ คุณจะได้เห็นโพสของโค้ชบียังไงล่ะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์